โอเค พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดรีวิวป้ายนี้นะคะพี่ขา แจ็คเก็ตยีน คละชายหญิงป้าย H&M ค่ะ ใครชอบป้ายนี้ก็แคปรูปนี้ได้เลยนะคะ แคปรูปนี้ได้เลยแล้วส่งเข้ามาสอบถามทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะพี่ลูกรีวิวรวมส่งด่วนๆฟรีค่ะ ลูกรีวิวรวมส่งด่วนๆฟรีค่ะ ถ้าใครไม่อยากได้ลูกรีวิวนะคะ ลูกอื่นมีค่ะ แต่ไม่รวมค่าส่งนะ ลูกรีวิวพี่ไม่ต้องจ่ายค่าส่งแล้วนะคะ เพราะถือว่าเราเอ่อออกค่าส่งให้ลูกค้า เนื่องจากว่าเราขออนุญาตตัดรีวิวแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันแล้วก็ดูว่า สี่สิบห้า กิโล จะได้ประมาณกี่ตัวนะคะ จำนวนในแต่ละลูกไม่สามารถตอบได้นะคะ อาจจะไม่เท่ากันเนาะ บางลูกอาจจะมาก บางลูกอาจจะน้อยขึ้นอยู่กับน้ำหนักนะคะ เพราะว่ารายการนี้คือมาเป็นน้ำหนักจ้ะ อ่ะ พี่ดำมองป้ายตรงข้างบนอีกรอบนึงได้ไหมคะ เดี๋ยวขยับมาตรงนี้นิดนึงนะคะ ให้ลูกค้าได้มองเห็นเนาะ ลูกค้ามองเห็นปะ ขยับไปอีกสิคะพี่ดำโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดตัดให้ดูนะคะว่างานข้างในกระสอบเป็นยังไงนะคะ คะรวมชายหญิงค่ะ ราคาถูก ราคาถูกค่ะ บอกเลยว่าราคาถูก ถูกมากนะคะ ราคาถูกมาก แจ็คเก็ตราคานี้หาไม่ได้แน่นอนพี่ จริง อุ้ยที่พี่หมีมุ้งมิ้งจัง มีกี่ตัวอะไรยังไงนั้น
โอ้สีสวย
เออว่ะ จริง
ลายดอก
โอ้โห เหมาะกับหน้าร้อนเลย โอเค ฉันคิดไม่ผิดที่ฉันตัดแจ็คเก็ตใช่ไหม อ่ะ ใครว่างมาช่วยพับพับคนหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราโชว์ให้ลูกค้าดูกันไปเรื่อยๆค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆ กระสอบที่รีวิวเนี่ย ส่วนใหญ่จะขายดีและหมดไว เพราะเนื่องจากว่าลูกค้าได้เห็นงานในกระสอบ แล้วก็ได้เห็นทุกตัวที่ถ่ายรีวิวเลย เนาะ ราคาถูกค่ะ หลักสิบบาท อ่า มีเป็นสไตล์สูทด้วยนะ รวมชายหญิงเนาะ คะคะปนกัน
อันนี้มีวูด
เฮ้ย นี่แจ็คเก็ตที่มีวูดตอนที่เราเปิดกระสอบคัดแยกเราขายราคาส่งตัวร้อยห้าสิบเลยนะ ตัวละนะ เพราะว่ามันมีไม่ค่อยเยอะ ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ หญิงใส่ได้ชายใส่ดีค่ะ อืม โชว์กันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แม่ค้าหลังไมค์ขอตัวกินข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวโชว์กันไปเรื่อยๆอืม
วินเทจ
ของผู้ชายไหม
ของผู้ชายผู้หญิงใช้ได้นะ
อืม งานวินเทจนะ งาน deadstock เลยนะคะ มีป้ายติดอยู่เลย งานใหม่นะคะ งานใหม่ดูได้เลย ผ้ายังไม่ได้ผ่านน้ำ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งาน ซิตี้ ชื่อนะพี่ ชื่อของเสื้อ ตัวนี้ก็งานวินเทจไหม
วินเทจ
เออ ดู ดู Wrangler นะพี่ดำ โอ้ย ไม่เบิ่งไม่อะไรเลย ไม่ให้ลูกค้าดูด้วย
ไวเลอร์
Wrangler นะ เขาขายกันตัวแปดเก้าร้อยเนี่ย งานปัก งานปัก แจ่ม ตัวนี้โปโลนะคะ พี่ดำโชว์ป้ายลูกค้าหน่อยหนึ่ง
โปโล
โปโลนะคะ ตัวนี้ ค้าแบรนด์บนแบรนด์นะคะ รวมแบรนด์ค้าชายค้าหญิงในกระสอบเนาะ ปนปนกัน
โอโรวี
โอเนวี่ค่ะ ใส่ได้ทั้งชายหญิงค่ะตัวนี้ เดี๋ยวเราขอขยับกล้องนิดนึง รูซิกที่ซิกค่ะตัวนี้ เอ่อ ขอขยับกล้องนิดนึง อ่ะเห็นไหมแก้มเห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันจะได้ไม่ไกลมาก เพราะว่า โอเคปะ เดี๋ยวก่อน Big Star
สีเข้มมาก รีไว
ได้รีวายด้วย Silver Tap รีวาย แจมอะ มีรีวายด้วยอ่ะ ไฮโซอ่ะ โอเค น่าจะได้ละ โอ้ย ลายเฟี้ยวอ่ะ อืม สีสวยอะ เข้มดี โชว์กันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูไปเรื่อยๆ
วินเทจ
งานวินเทจนะพี่ งานวินเทจ สีเข้มสวยเลยอ่ะ ปักเม็ดเดียวพอ เม็ดเม็ดบนเม็ดเดียวพอ ได้ไหมเม็ดบนกับเม็ดล่าง พอแล้ว ไม่ต้องทั้งตัวหรอก อืม เออ
ไปเข้า
สวยอ่ะ เท่ เห็นสนิมไหม รีวิวก็อยากถ่าย ข้าวก็อยากกิน ถ่ายไปกินไปเลยแล้วกัน ลูกค้าที่โทรเข้ามาเดี๋ยวบูโทรกลับนะเดี๋ยวบูโทรกลับตัดคลิปอยู่
ไม่ครับ
เริ่มกดตัดสายเลย
ตัวสุดท้าย
โอเค เดี๋ยวเรามาโชว์ป้ายกันเอาลงนิดนึงนะคะ อ่ะ ใคร ต้องการแจ็คเก็ต ป้ายนี้นะคะ ป้าย H and M Denim Jacket ค่ะ ชายหญิงในกระสอบนะคะ กระสอบ สี่สิบห้า กิโล เดี๋ยวได้กี่ตัวแล้วเดี๋ยวปุ๊ลงจำนวนแจ้งไว้ให้สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการลูกที่ถ่ายรีวิวปุ๊รวมส่งให้ฟรีๆนะคะ รวมส่งให้ฟรีๆเลย โอเคค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ